ร้านแบบ
น้ำแห้งทุกอย่างเริ่มเข้าตอนนี้
ที่ร้านใช่ไหมครับ ก็ อยู่ในช่วงเก็บกวาดร้านครับตอนนี้
อืม
เพราะว่า ทุกอย่างมันพังหมดเลยครับ มันเกินชั้นหนึ่งขึ้นไปอีกอ่ะก็คือพวกฝ้าไฟ คือทุกอย่างมันเละหมดเลยตอนนี้
ความเสียหายนะพี่เคนมันประเมินค่าได้ยังไงเพราะมันเป็นเครื่องทำขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ไฟฟ้าอะไร
ใช่ก็จริงๆความเสียหายมัน 100% เลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ย้ายอะไรออกมาเลย
คือไม่ทันเลยใช่ไหมพี่เคน
ไม่ทัน
อยากเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นพี่เคนแบบน้ำช่วงน้ำขึ้นสูงเป็น
เรารู้ตอนไหนรู้สึกว่ามันเกินน้ำท่วม
เกิน limit ของร้านแล้วเลย
ก็คือตอนแรกที่มีข่าวน้ำท่วมนะครับเราก็ครั้งแรกที่ผมลงไอจีไปก็คือน้ำท่วมถึงประมาณ หน้าแข้งมาครับแล้วอีกวันหนึ่งน้ำมันก็ลดลงไป
เข่า
เราก็เลยเข้าไปทำความสะอาดร้านทั้งหมดนะครับเตรียมตัวที่จะแบบจะเปิดเพราะว่า เราก็ได้ยินข่าวมาว่ามันไม่น่าท่วมอะไรเงี้ยแล้วพอเราทำความสะอาดร้านเสร็จปุ๊บ คืนนั้น น้ำขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ร้านไม่ได้อีกเลย
จากวันที่มันท่วมเท่านี้คือร้านยังเปิดอยู่
ไม่ก็คือมันลดลงมาวันหนึ่งเราก็ทำความสะอาดร้านเตรียมที่จะเปิดร้านในวันต่อไปแต่คืนนั้น
วันต่อวัน
มันขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาแบบ มันเข้าร้านไม่ทันแล้วครับ
พนักงาน
ไม่มี ตอนนี้ยังครับจะลงไปประมาณกลางเดือน
มีอะไรใช้ได้บ้าง
ไม่มี
ไม่มี
พังหมด
ใช่ ใช่ คิดว่าทุกอย่าง
อย่างปัจจุบันนี้มีหน่วยงานไหนเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือ
support ว่าช่วยเหลือ
ยื่นมือแบบว่า อะไรบ้างไหมคะพี่เคน
อย่าง
ยัง เป็นตัวเลขได้ไหมคะ
เป็นตัวเลข
เอาจริงๆนะ ยังไม่ได้คำนวณเพราะว่า ไม่อยากคำนวณ
อืม
คือ เราไม่อยากคำนวณมันออกมาเป็นตัวเลขแบบ exactly อ่ะเพราะว่าเราแค่รู้ว่ามันแบบ เสียหมดทุกอย่างแล้ว
มันฟาดเคราะห์อย่างนี้เหรอเลยไม่ได้นับตัวเลข
คือถ้าคำนวณนับตัวเลขมามันก็จะยิ่งแบบ จะเห็นแบบเป็น
ทำไมมันหลายหลาก
ตัว ไง ใช่เราก็เลยแบบ ตอนนี้เราก็เลยเหมารวมว่าทั้งหมดมันพังแหละแต่แค่ นับเป็นตัวเลขอ่ะเรายังไม่ได้นับ เพราะว่าเรา
กับ
ผมเองอ่ะยังไม่อยากเห็นตัวเลขจริงๆว่าแบบเท่าไหร่
การฟื้นฟูมันจะกลับมาได้อีกตอนไหนมาเปิดกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เคน
ก็กำลังเร่งฟื้นฟูนะครับก็อาจจะไม่ได้ อาจจะเปิดร้านแต่ 100% ไหมน่าจะยังอาจจะมีแค่แบบ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
วางเวลาไว้ประมาณเท่าไหร่ อยากจะขอเวลาอีกสักประมาณเท่าไหร่
การกลับมาเปิด จริงๆอยากเปิดก่อนปีใหม่
เออ
แต่มันก็คงไม่100%แหละมันอาจจะมีแค่ขนมไข่
อ่า
ที่เราขายได้ก่อนที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่เดี๋ยวผมจะกลับไปดูกลางเดือนนี้ว่า เมืองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่นู่นเยอะครับก็ถ่ายรูปเมืองมาให้ดูแบบ เหมือน
มันสิ้นโลกอ่ะหลายคนบอก
มันเละไปหมดเลยอ่ะพี่
เออ พี่เห็นสภาพจิตใจของทีมงานพนักงานแล้วก็แบบทีมบริหารตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ทีมที่นู่นก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ยุ่งมากๆ กับการทำความสะอาดร้านแล้วก็ หลายๆอย่างมันไม่ค่อยสะดวกเหมือน เหตุการณ์ปกติอะแบบรถน้ำ รถจะเข้าจะออกถนนบางที่มันก็ยังแบบ มันก็ยังไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ใช่ แรกเลยครับ ก็หนักเป็นครั้งแรกก็หนักเลย
เตรียมรับมือยังไง ก่อน
หลังจาก
อนาคตอนาคตเฉย
อนาคตใช่ไหมครับก็ เรา คงคิดว่า ถ้ามีครั้งต่อไปเราคิดว่าเราน่าจะย้ายของออกจากร้าน เพราะว่าเราเริ่มดูระดับน้ำเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การตกแต่งร้านก็อาจจะตกแต่งร้านให้ มันมีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่แบบ สามารถ แล้วก็ธีมร้านก็อาจจะมีรูปในน้ำท่วมอะไรแปะๆในร้านบ้างอะไรเงี้ยให้
เออเออ
ให้เป็น
มันแบบ
เปลี่ยนมูดเปลี่ยน
story
เป็น story ใช่
มูด
เหมือนเผื่อแบบใครมาก็แบบอยากรู้ว่าน้ำท่วมแค่ไหน
เป็นประวัติศาสตร์เลยเนาะ
มันคือประวัติศาสตร์จริงๆ
แต่เราไม่ถึงกับถอดใจใช่ไหมเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมีคนที่แบบว่ายกเลิกกิจการไปเลยก็เยอะเหมือนกัน
เรายังอยากทำอยู่ครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่นั่นมันคือเคนภูปัง แล้วมันก็ เราอยากให้คนไปหาดใหญ่ได้ไปเคนภูปังที่หาดใหญ่
คิดว่าอีกนานแค่ไหนที่ทุกอย่างจะเข้าภาวะปกติ
รอ ว่านานนะ เพราะว่า ทุกคนมัน เละหมด มันน่าจะใช้เวลาและน่าจะมีคนที่ อันนี้แบบในความรู้สึกตัวเอง คนที่ล้มก็เยอะ
โอเคโอเค
โอเค ให้กำลังใจให้กำลังใจตัวเองด้วยให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ด้วย
กำลังใจ
ครับผมก็จริงๆก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนนะครับก็ตั้งแต่รู้ข่าวแต่แรกนะครับก็พยายามจะช่วยกระจายข่าวให้เต็มที่เพราะว่า ช่วงนั้นมีเพื่อนๆโทรมาบอกให้แบบช่วยกระจายข่าวเยอะมากเลยเพราะว่ามันหนักมากๆจริงๆแล้วมันเร็วมากๆก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็สู้ๆนะครับเราก็ขอให้ ต่อไปก็จะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะมองกลางก่อนจ้
พี่เคนเกิดไปก่อนจ้าลงก่อนนะ